บทนี้จะมาดูปาตลีบุตรหรือปัตตนะนะครับ ปัตตนะนี่เป็นชื่อในปัจจุบันนะครับเป็นเมืองหลวงของรัฐพิหาร เดิมทีปัตตนะก็คือปาตลีบุตร ในสมัยพุทธกาลนั้นเนี่ย ยังเป็นหมู่บ้านชื่อปาตลีคามอยู่นะฮะ ที่สมัยพระพุทธเจ้า นั้นน่ะพระเจ้าอชาตศัตรูซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้าพิมพิสารได้มาสร้างที่มั่นเพื่อโจมตีแคว้นวัชชีทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยได้เสด็จมาอยู่ที่แคว้นวัชชีระยะหนึ่ง เพื่อที่จะคุ้มครองแคว้นวัชชีนะครับ ซึ่งเมืองนี้นะฮะพุทธองค์ได้ทำนายไว้ว่าในอนาคตก็คือในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองที่สุดนะครับ เราลองมาดูแผนที่นิดหนึ่งนะครับ ทางซ้ายมือนี่ก็คือ อุตรประเทศ และทางขวาตัวนี้ก็คือเป็น รัฐพิหารนะครับซึ่งมี ตรงปัตตนะตรงนี้นะครับอยู่ที่ตรงนี้ ลงมาข้างล่างก็คือเป็นคยานะครับแล้วก็พุทธคยาลงมานิดหนึ่งนะครับเราลองซูมมาดูนิดหนึ่งนะฮะ จะมีปัตตนะที่ตรงนี้นะครับอันนี้คือคยานะครับอันนี้คือ พุทธคยาหรือเรียกว่าเป็นโพคยา ตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะเป็นแคว้นวัชชีนะครับ ลองซูมมาอีกนะฮะเราก็จะมองเห็นนี่คือแคว้นวัชชีแล้วก็เวสาลีอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ปัตตนะก็อยู่ที่ตรงนี้ นะครับอันนี้ก็จะทำให้เห็นแผนที่ที่ซูมละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ ที่เมืองปัตตนะนั้น มีวัดอโศการามซึ่งเป็นสถานที่สำคัญก็คือเป็นที่สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่3ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ก็ได้นิมนต์พระโมคคัลลีบุตรติสสะ เถระมาเป็นประธาน จากนั้นก็ส่งสมณทูตออกประกาศพุทธศาสนาไปตามแหล่งต่างๆทั่วโลก9สายด้วยกัน โดยทางประเทศไทยก็จะเป็นสายที่8โดยมีพระโสนะและ พระอุตระมายังประเทศพม่า ไทย แล้วก็ทางด้านเอเชียอาคเนย์นะครับ ปัจจุบันในวัดอโศการามเนี่ยก็จะเห็นเสาพระเจ้าอโศกแล้วก็อโรคยาศาลาซึ่งปัจจุบัน ก็จะเป็นแค่เนินดินเล็กๆเดิมจะใช้เป็นที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับพระภิกษุ ดังนั้นผู้ที่ไปสักการะ บูชาที่นี่ก็จะได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บ นะครับ ที่ในรูปนี้ก็จะเห็นเป็นเนินขึ้นมานะครับแล้วก็ไปทำพิธีที่ตรงนี้นะครับ บทนี้มาดูเรื่องของเวสาลีหรือไพศาลีนะฮะซึ่งอดีตเป็นเมืองหลวงของแคว้นวัชชีนะครับ ปัจจุบันจะ อยู่ในรัฐพิหารนะฮะ ซึ่งดูจากแผนที่แล้วเนี่ย เราจะเห็นปัตนะที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงขึ้นไปข้างบน จะมีเมืองหนึ่งก็คือ มุซาฟาปุระ ซึ่งตัวนี้ก็คือแคว้นวัชชีในอดีตนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราจะมองเห็นทางซ้ายเนี่ยลงมาข้างล่างนิดนึงเนี่ย ก็คือเวสาลีในอดีตนั่นเองนะครับ ที่เมืองเวสาลีนี้มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง ทางพุทธศาสนาแล้วก็ ในพุทธประวัตินะครับมีเรื่องสำคัญหลายเรื่องที่เกิดขึ้นที่เมืองนี้นะครับ เรามาดูอันแรกก็คือ เป็นเมืองที่พระเจ้าเสด็จมาจำพรรษาที่5ที่กุดาคาร ป่ามหาวันแล้วก็พรรษาสุดท้ายคือพรรษาที่45ที่เวลุวคามนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่ทรงอนุญาตนางประชาบดีโคตมีบวชเป็นภิกษุณี เป็นเมืองที่ พระนางประชาบดีโคตมีเนี่ยกราบทูลพระองค์ลาไปนิพพานก็อยู่ที่เมืองนี้นะครับ เป็นเมืองที่ กำเนิดน้ำมนต์นะฮะว่าน้ำมนต์ที่เรา คุ้นเคยในปัจจุบันตามวัดวาต่างๆตัวนี้เนี่ยแหล่งกำเนิดก็อยู่ที่เวสาลีที่นี่นะฮะ อันถัดมาก็คือ เป็นเมืองที่นาง อัมพปาลีได้ถวายอัมพปาลีวันเป็นอารามสุดท้ายก่อนที่พระองค์จะเสด็จดับขันนิพพานนะฮะ แล้วก็เป็นเมืองที่พระองค์ได้ปลงอายุสังขารก่อนเสด็จดับขันนิพพาน3 เดือนที่ปาวาลเจดีย์ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงรายละเอียดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเป็นที่สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่2หลังจากนิพพานไปแล้ว100 ปีที่วาลุการาม นี่ก็คือเป็นเรื่องราวสำคัญของเมืองเวสาลี ในสมัยนั้นนครเวสาลีแห่งแคว้นวัชชีก็เกิด ภัยพิบัติ3ประการด้วยกันก็คือ อันที่1เกิดข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจฝืดเคือง อันที่2มีโรคระบาดคนตายเกลื่อนเมือง เป็นอหิวาตกโรค นะครับแล้วก็อันที่3มีปีศาจเข้าสิงแล้วก็สูบเลือดมนุษย์เป็นอาหาร เพราะฉะนั้นนี่ ก็มีอมาตย์ ทูลพระเจ้าลิจฉวีว่า พระพุทธเจ้าซึ่งขณะนั้นประทับอยู่ที่เวฬุวันมหาวิหารที่เมืองราชคฤห์ ให้ทูลเชิญเสด็จมาช่วยโดยขออนุญาตพระเจ้าพิมพิสารก่อน ดังนั้นพระพุทธองค์และก็พระสงฆ์อีก500รูป ก็เสด็จไปทางเรือ อย่างสมพระเกียรติโดยใช้เวลา3วัน เมื่อเสด็จถึงพระพุทธองค์ก็ทรงระลึกถึงพระบารมีที่บำเพ็ญมาทำให้เกิดฝนตกห่าใหญ่ชำระซากศพทั้งของมนุษย์และก็สัตว์ทำให้เมืองที่มีโรคระบาดร้ายแรงเนี่ยบรรเทาลงครึ่งหนึ่ง จากนั้นทรงโปรดให้พระอานนท์สวดมนต์บทรัตนสูตร แล้วนำบาตรที่มีน้ำเนี่ย ระลึกถึงพระพุทธคุณอันมีบารมี30ทัศ ก็คือพระบารมี10อุปบารมี10และปรมัตถบารมี10จากนั้นก็นำน้ำมนต์ไปประพรมทั่วทุกแห่ง ที่อยู่ในเมือง ก็ทำให้ภัยพิบัติต่างๆหายไป ทั้งภูตผีปีศาจก็หนีกระเจิงออกนอกเมืองไป ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของน้ำมนต์นะครับ ตั้งแต่สมัยในพุทธกาลนั้นนะครับหลายท่านที่มีโอกาสได้ไป เมืองพาราณสีก็ไปนำน้ำจากแม่น้ำคงคามาทำพิธี ทำน้ำมนต์ที่นี่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อพระพุทธองค์ได้ช่วยให้ เมืองหายจากภัยพิบัติแล้วชาวเมืองเวสาลีก็สร้างอารามถวายนะครับที่ป่ามหาวันเรียกกุดาคาร ซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้เสด็จมาจำพรรษาที่5ที่นี่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ก็ยังเป็นที่ทรงอนุญาตและก็ประทานการบวชให้นาง ประชาบดีโคตมีซึ่งเป็นพระนางเนี่ยนะครับพร้อมด้วยบริวารอีก500คนเป็นภิกษุณีจนพระนางประชาบดีเนี่ย ในที่สุดก็บรรลุอรหันต์ในเวลาต่อมานะครับ ในตอนหลัง จากที่พระนางประชาบดีเนี่ย ก็ได้มาทูลพระเจ้านะครับที่กุดาคารศาลาป่ามหาวันเนี่ยเพื่อ ทูลลาไปนิพพานนะครับก็มา ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่กุดาคารศาลาป่ามหาวันนี้ก็คือว่ามีอำมาตย์ ของเจ้าลิชวีเนี่ย ชื่อสีหเสนาบดีได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์แล้วก็ทูลถามผลแห่งการให้ทานว่ามีอะไรบ้าง พุทธองค์ก็ตรัสว่าอานิสงส์ของการให้ทานมี5ประการด้วยกันก็คืออันที่1ย่อมเป็นที่รักใคร่ของชนหมู่มาก อันที่2สัตบุรุษผู้สงบย่อมคบหาผู้ให้ทาน ก็คบแต่คนดีนะครับ กิศัพท์ของผู้ให้ทานย่อมขจรไกลนะครับอันที่4ก็คือการให้ทานย่อมไม่ห่างเหินจากธรรม แล้วก็อันสุดท้ายเมื่อสิ้นชีพแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ การให้ทานนี่ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานเลยก็คือรักษาศีลการให้ทานต่างๆพวกนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานของ ธรรมะของพุทธองค์นะครับแล้วก็ พระพุทธองค์ก็ยืนยันแล้วว่าทั้งศีลนะครับทั้งการให้ทานเมื่อตายแล้วเนี่ยจะขึ้นสวรรค์ไม่ลงอบายแน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปดู ตรงเวสาลีอีกนิดหนึ่งนะครับ ใน เวสาลีเนี่ยจะมี สถูปอันหนึ่งนะครับแล้วก็มีเสาหินของพระเจ้าอโศกแล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นรูปแกะสลักสิงโตนะครับซึ่งค่อนข้างจะสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ ไปดูอีกรูปหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ดู จาก ด้านหน้าที่เราเข้ามานะครับ ก็จะมองเห็นสถูปแล้วก็ด้านหลังก็คือเป็นเสาหินพระเจ้าอโศกนะครับ ก็ยังสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่พบมานะฮะ